สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official บ่ต้องไปใส่นะครับวนอยู่นี่แหละ สิไปอาบน้ำก็บ่ได้ไป วนอยู่ผู้เดียวเด้เขาเจ้า FC ถามซื้อมา บอกได้ไหมบอกชื่อ
น้องน้ำค่ะ
น้องน้ำนะครับ NAM นะน้องน้ำ แค่นี้แหละพ่อคนเมืองไหลแล้ว ทางนี้มาจากทางไหนเนาะครับนี่
มาจากสูงเนินนั่นแหละ
สูงเนินที่เมื่อกี้เพิ่งไปเรียนมาวังอัน
แม่น
วังน้องยุกี้มานั่นเนี่ย วัดป่าก็ไป
วัดป่าก็
กี่รอบแล้วนี่ถามหน่อย
สามรอบนี้แล้วเดี๋ยวสี่รอบเดี๋ยวมัน
<coughs> ได้เสือตัวนั้น
ได้จะเทือได้บางตุ๋ยเลย
นี่จังไดนอกปะเนี่ย
อย่าลืมไหนอย่าลืมไหน
ซุมเจ้าไงแล้วข่อยสิสานฝันอยู่แต่บัดนี้ข่อยสิสานฝัน ช่วงรายการสานฝันคนหน้าฮ้านครับ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะกันเร็วชื่อน้องอะไรคะ
โมนาค่ะ
น้องโมนา โอ้มาเจอกับพ่อนาโม หนูอยากไปบนเวทีหนูอยากไปหลังเวทีเหรอคะ หนูรอนานหรือยังคะ หนูอยากไปไหมคะ ขอตังค์ยายมา200มาเดินน้ำพาไปมาเร็ว เอาขึ้นยิ้มมาเนี่ย เอาครับในเมื่อขอมาบ่าวตุ้ยจัดให้ครับไป ไป ไปลุกเร็ว ลุกมาเร็ว เอาทีมเลยคุณพี่น้องทีมกันน้องเลยไปน้ำกันไป ขอมาเดี๋ยวบ่าวตุ้ยพาไปโอ้ น้องโมนามา น้องโมนาเนาะ คุณยายมุดฐานนี่เด้อ มาสิพาขึ้นเวทีแป๊บหนึ่งโอ้อยากขึ้นเวทีเหรอคะ โอ้
ทดสอบเทส
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งคุณยายมุดหน่อยเดี๋ยวครับ เดี๋ยวนะคะน้องโมนาแป๊บหนึ่งนะ โอ้โอ้กล้องหมุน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  ปาด
ทดสอบ
น้องโมนาสวัสดีแม่เวอร์ก่อนสวัสดีแม่เวอร์ก่อนสวัสดีค่ะก่อน ไป
ไปเอาลูกให้มาอีกระบาดเนี้ย
<laughs> เพิ่นจะไปหลังฮาน ไปเวทีใหญ่ไหมคะ เวทีใหญ่ไหม มาดูเดินมานี่มา มานี่ครับ เดี๋ยวหนูลงไม่เป็นเดี๋ยวพาลงค่ะนี่ครับ เดี๋ยวนะคะ อู้ มา มานี่มา นี่ครับ เดินไปหายายไป เดินมาเนี่ย นี่ไง ไงใหญ่ไหมคะ ใหญ่ไหม เด็กน้อยเพิ่นอยากสานฝันเพิ่นอยากมั่นหลังห้านครับ ขอมาหลังห้านจะคือ สานฝันเพิ่นก่อน คุณยายทิ้งเลย นู่น สวัสดีค่ะ
ส่วนเพจ
นู่นไปหายายหน่อย นี่ครับพี่น้อง เอ้ยสานฝัน เอา เป็นยังไงครับ
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลย
นี่ไงพี่อุ๋งอิ๋งยังไม่มาแต่ดูรูปก่อน
ดูรูปอยู่นี่
เอารู้จักพี่อุ๋งอิ๋งด้วยป่ะครับเนี่ย
ร้องได้ด้วยนะ
เอาน้องโมนา น้องโมนาอยากเจอพี่อุ๋งอิ๋งเหรอคะ พี่อุ๋งอิ๋งยังไม่มาเลยแป๊บนึงแล้วหนูร้องเพลงเป็นไหม
หอบฝันหลังฮ้าน
นี่ไงไปถ่ายรูปกับลูกกันมาถ่ายรูปตรงนี้กันรอกันมา
นี่มาถ่ายรูปกันยายถ่ายด้วย
ถ่ายรูปตรงนี้ไง ยืนถ่ายรอตรงนี้ก่อน นี่ครับพี่น้อง
เข้ามานะ
เดี๋ยวจะพามา
โอเคค่ะ
สวัสดีครับ
เขามาทางใดนี่
ทางไหนครับ
หมายถึงว่าเพิ่น
อันเพิ่น
ถ่ายรูปกับอัน
พี่อุ๋งอิ๋งครับ
แต่ละ
เพิ่นรอ
เพิ่นรอดเอาติ
ผมพามา พาโดดขึ้นฮ้านขึ้นมาเลยครับ
โอ้พอดีมีอัน
ครับ
คนจะมาหาอยู่ข้างหลังนะ
กะมุด
เขาทางใด
ซื้อบัตรละมุดเข้ามาครับ
มุดเอาเนาะ
ครับครับท่านนายกอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปให้มา
มุดเอา
มาเดี๋ยวถ่ายกับคุณยายมา
เอายายถ่ายด้วย
มาเดี๋ยวยายถ่ายให้มา หาถ่ายโอ้ยพี่อุ๋งอิ๋งยังไม่มามาเดี๋ยวถ่ายให้มาเดี๋ยวถ่ายรูปกับรูปพี่อุ๋งอิ๋งก่อน โอ้ยนี่ครับพี่น้อง กล้องหมูโพสต์
กันมากกันยนต์นี่ดี
มากแห้งบ่เบิ้งคักบ่คุณยาย
เขาดูคลิปเขายาย
โอ้
เขาดูไอ้ติ๊กต็อกก็ยาย แต่เขาก็ลอก
น้องโมนาดูติ๊กต็อกด้วยเหรอคะ เอ้ยมากแห้งเนาะ
จักแว่นสายตาก็มองไม่เห็น
มา นี่เอาไปยืนครับไปยืนอ่ะเอาเพิ่นไปยืน มาเดี๋ยวน้องโมนามา
โมนาหันดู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 
อ่ะยับมาทางนี้ครับยับมาทางนี้นะยับมาทางเจ้ายับมาเอออ่ะ
เห็นบอก
อันหนึ่งสอง
เอาไม่ได้ฮัทหน่อย
อันหนึ่งเดี๋ยวครับอันหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับกล้องเจ้าครับ
กล่องมันจ้า
เดี๋ยวครับแป๊บนึง
กล่องมันลายมันแหละเด่นเห็นไหมแต่
พี่ไตตนครับอ่ะเดี๋ยวพี่ผู้หญิงมาอันหนึ่งสองอันหนึ่งสอง
ยิ้มด้วยยิ้มด้วย mini heart ด้วย mini heart
นี่ครับโอ้ยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับพี่น้องโอ้ยมาแข้งที่ขนาดเล็กหน่อย
ยัง
จะขวบแล้วครับเนี่ยจะขวบแล้ว
3 ขวบยัง
3 ขวบอยู่หูจักอยาก
ที่ไอ้ใหญ่กว่านี้ไอ้น้อยน้อยทุกขนาดไหนเขาทุกขนาดไหน
นี่แหละครับหน่อยประมาณ2 3 3 ขวบนี่คือน้อยนะครับเนี่ย
3
เท่าสุด82ครับ
นี่3 ขวบกว่า
โอ้ยนี่ครับสานฝันคนหนาหานตัวกล้องหมุนหนาหมุนหลังต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องนะมาน้องโมนาปะนี่ครับโอ้ย
มุดกลับคืนตรงนู้นนะ
ไปขึ้นเดี๋ยวผมสิพาเพิ่นขึ้นทั้งเพิ่นอันแม่เนี่ยมุดไปได้อ
จ้ะ
นี่กับน้องโมนาปะเดี๋ยวก็ไปด้วยกันค่ะ
ไป
เออไปกับน้านี่
ไป
นี่ครับอ่ะหนูเดินไปกับยายก็ได้มา
ไปเดินเดินโอ้โห
โอ้ยนี่ครับเป็นไงครับใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ชอบไหม
เพิ่นปกติเพิ่นลองบ่ครับเพิ่นเบิ้งอยู่บ่ครับ
เบิ่งเบิ่งเราก็ลองตาม
นี่ไงพี่อุ๋งอิงนั่นไปถ่ายรูปเลยนั่นว้ายไปไปไปโชคดีดีอ้าวพี่น้องโชคดีดี นี่ว้าย อ่ะมาถ่ายรูปแป๊บนึงเร็ว
สวัสดีค่ะพอยศ
อุ้ยหมากแห้งมึงเนี่ย
ค่ะนี่นะตัวน้อยนี่นะอยากเห็นพี่หมอนอีเห็นพี่อุ๋งอิง
หมากแห้ง อ่ะขอถ่ายเร็วถ่ายเร็วแป๊บเดียว
เอายืนหน่อย เอายืนหน่อยค่ะยืนหน่อย
กินหอยแครง
เดี๋ยวนะครับ
แต่ว่าแม่โอนมาให้แล้ว
โอ้ยิ้มมึงนะยิ้มดีใจแห้งนะอ่ะถ่ายให้เพิ่นถ่ายนะหมากแห้งหมากอุ๋งอิงแห้งหมดนะ
อยากห้องให้หาอยู่บ่ห้องมา
อ่ะ เดี๋ยวแต่เอา น้องโมนาด้วยครับแป๊บนึงครับถ่ายแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวค่ะลูกเดี๋ยว
อ่ะอันนึง
โทรศัพท์
ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ไปว้ายเพิ่นต้องฟ้าวไปน่ะนะเพิ่นต้องฟ้าวไปเศร้าเช็คนะ
จ้ะเข้าใจอยู่จ้ะ
แค่นี้ก็ดีใจแล้วเนาะมาพี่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 ทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่ โอ้ยดีใจเด้อเดี๋ยวพาอีหลาน้อยนั่นแหละ ได้ถ่ายรูปกับพี่อุ๋งอิงแล้ว
ลมนั้นพัดมา
สวัสดีครับคุณโมมี่
แล้ว น้องแก้วคงหลงคอยพี่
โอ้
เคยสัญญาให้ว่า
มามามา มาเดี๋ยวมานี่มา
จะกลับไปหา
โอ้ย ไป
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ เป็นไงคะดีใจไหมได้ถ่ายแล้ว เดี๋ยวไม่ได้เจอได้เจอพี่อุ๋งอิงพอดี นี่ครับพี่น้อง สานฝันคนหน้าฮ้านบ่าวตุ้ยครับ เล็กๆน้อยๆเป็นความฝันเป็นความสุขของเด็กหน่อยนะครับเนาะสำนีผู้เฒ่าเด็กหน่อยบ่าวตุ้ยพาสานฝันเบิด ดีใจเนาะ อ่ะบ๊ายบายกันแล้วบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะด้วยสวัสดีค่ะ
หนูได้ถ่ายรูปกับพี่อุ๋งอิงแล้ว โอ้ยดีใจหน้าตาเมื่อกี้โอ้ยดีใจห้าง
เยี่ยมนะคะ
อ่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวตุ้ยกับสิพาไปเลยครับ เดี๋ยวก็มาเศร้าเช็คแล้ว เดี๋ยวหลาวอิงมา คนทางโน้นอร่อยไหมนครนายก นี่ครับพี่น้อง เอาละครับเริ่มเศร้าเช็คแล้วพี่น้อง โอ้ นี่ครับพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องคลิปนี้มันต้องคุกตะคักเนี่ยเพราะว่าไพ่หลาน้อย ไปสานฝัน หน้าฮ้านนะครับเนาะเพิ่นอยากไปไทยกับพี่อุ๋งอิงอยากเบิ่งเวทีภาษาบ่าวตุ้ยกับภาพไปแล้วต้องขอโทษขออภัยหลีได้อพี่น้อง มือหนึงก็อุ้มมีหลาน้อยมือหนึงก็ จับกล้องบางเทื่อมันก็บ่สะดวกนะพี่น้องแต่ฮะ อ่ะเล็กๆน้อยๆก็ยังน้อยก็ เฮ็ดให้เด็กน้อยมีความสุขเด็กน้อย3 ขวบ นี่ครับพี่น้องเริ่มมาแล้วเริ่มทยอยมาแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง มาเลยครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับพี่น้อง เริ่มทยอยมาแล้วครับผม เริ่มทยอยมาแล้วครับ เริ่มทยอยมาแล้ว สวัสดีครับ โอ้ FC ป่ะครับ อ้าว มาจากทางไหนครับ
ฮะ
มาจากทางไหน
มาจากปักธงชัย
โอ้ ไกลบ่
เอาฟ้าวซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเด้อ
20
นั่น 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 อุ๋งอิ๋งมาพอดี อุ๋งอิ๋งมาซาวด์เช็คพอดี เอ้า นี่ครับพี่น้อง เริ่มมาแล้วครับ
หลายคนอยู่
ครับผม พี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ คลิปหน้าจึงพ้อกันใหม่ครับ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official แล้วก็ช่วงสานฝันคนหน้าฮ้านนะ บ่าวตุ้ยต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ เริ่มติดขัดนิดหน่อยครับ ไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ